เฮ้ yo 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 สวัสดีครับ อยู่กับผมกอฟฟี่โฮมคัมมิ่งฮะ แล้ววันนี้นะครับพี่กอฟฟี่ก็อยู่กับนี่เลยครับผม หนังสือเพื่อสุขภาพฮะเป็นหนังสือที่สุดยอดมากๆฮะ หนังสือเล่มนี้นะฮะจะบอกทั้งวิธีการกินอาหารยังไงให้สุขภาพแข็งแรง กินอาหารยังไงให้อายุยืนนะฮะ และที่สำคัญกินอาหารยังไงให้สามารถรักษาโรคได้ครับเพื่อนๆ สุดยอดมากฮะ นี่ครับชื่อหนังสือว่าเปิดหูเปิดตาเรื่องอาหาร ฉบับอาหารเปลี่ยนโลกฮะนี่ครับภายในหนังสือนะฮะก็จะมีบอกวิธีการดูแลสุขภาพต่างๆนะฮะการทำยังไงนะฮะให้อาหารนะครับไม่เป็นพิษกับร่างกายนะฮะนี่มีทั้งภาพสีด้วยเพื่อนๆมีภาพประกอบเยอะแยะมากมายนะฮะ นี่แล้วก็บอกเล่าประสบการณ์ต่างๆของอาจารย์ไม้ร่มนะฮะที่ไปพบเจอสูตรพิเศษในการปรุงอาหารมานะครับเพื่อนๆนี่ครับเยอะแยะมากมายเลยโอเคครับหลังจากที่เรารู้ถึงสรรพคุณของหนังสือแล้วนะฮะว่าสุดยอดขนาดไหนนะฮะแต่วันนี้นะครับพี่กอฟฟี่นะฮะจะมีวิธีการ present หนังสือของอาจารย์ไม้ร่มที่ถือว่าสุดยอดกว่าครับเพื่อนและวันนี้นะครับพี่กอฟฟี่อยู่กับคลิป2คลิปนะฮะที่จะเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะเป็นวิธีการ present หนังสือที่ถือว่าสุดยอดมากๆของอาจารย์ไม้ร่มครับจะสุดยอดยังไงมาดูกันฮะมาดูที่คลิปแรกนะครับ
ซื้อมาหลายเล่ม แต่ละเล่มก็ผมคิดว่าสำคัญ รวมทั้งหนังสือที่ทางนักศึกษามาเลยมาทำวิจัย
โอ้
วิทยานิพนธ์นะครับ
มีนักศึกษามาทำวิจัยวิทยานิพนธ์ด้วยนะครับ
แล้วก็อาหารแล้วอะไรแต่เล่มที่ว่าสำคัญที่สุดที่ผมจะมาเสนอท่านวันนี้ เป็นเล่มที่ล้ำลึกครับ ลึกมากเดี๋ยวผมจะไปเอามาให้ดูครับ
ฮะ โหกระโดดลงไปในน้ำเลยเพื่อนๆ ผมอยู่ใต้น้ำเหรอ อ้าวดำหายไปเลยฮะยังไงครับเนี่ย อ๋อมาแล้วฮะ
เล่มนี้เองครับ ล้ำลึกลึกมากครับ ต้องดำหัว ดำน้ำดำดินเอามาให้ดู อันชื่อว่าเปิดหูเปิดตาเรื่องอาหาร ฉบับอาหารเปลี่ยนโลกเป็นฉบับที่ เขียนมาเพื่อ ปลดแอกวงจรอุบาท ปลดแอกวงจรอุบาทของ สุขภาพน้ำเน่า แล้วก็เป็นหนังสือที่ชี้เป็นชี้ตายได้อย่างเด็ดขาดว่ารักษาโรคมะเร็ง หายได้ภายใน2 อาทิตย์เอดส์หายได้ภายใน2 อาทิตย์
โอ้โห
แล้ว มั่นใจเลยครับหนังสือเล่มนี้เป็นอาหาร หนังสือเรื่องอาหารเป็นของขวัญให้กับคนรัก ได้อย่างดีในวันปีใหม่เชิญนะครับ สวัสดีครับ
โอ้โหถือว่าเป็นหนังสือที่สุดยอดมากเลยนะครับเพื่อนๆเท่าตามที่อาจารย์บอกนะฮะสามารถรักษาได้ทั้งโรคมะเร็งโรคเอดส์โอ้โห มันสุดยอดมากเลยนะเนี่ยเพราะว่าเอาง่ายๆว่าวิทยาการนะฮะณปัจจุบันเนี่ยยังไม่สามารถรักษาทั้งโรคมะเร็งและโรคเอดส์ได้เลยเพื่อนๆแต่อาจารย์บอกเลยนะฮะว่าการรักษาของอาจารย์นะครับไม่ได้ใช้ยาปฏิชีวนะใดๆทั้งสิ้นนะฮะใช้แค่อาหารล้วนๆนะครับเพื่อนๆมันเป็นหนังสือที่สุดยอดมากฮะอย่างที่บอกเนี่ยเนื้อความทั้งหมดก็อยู่ในนี้เลยฮะอาจารย์ใส่ไว้อย่างเต็มที่เลยไม่ได้กักเลยฮะเพื่อนๆเนี่ยฮะแล้วมันก็จะมีบอกทั้งหมดเลยฮะว่าเราจะหาวัตถุดิบตามที่อาจารย์บอกมาจากไหนราคาเท่าไหร่ซื้อยังไงเนี่ยฮะมีครบหมดเลยฮะในนี้ครับผมโอเคจบคลิปแรกไปแล้วนะฮะงั้นเดี๋ยวเรามาดูคลิปที่2กันนะครับก็เป็นคลิปที่อาจารย์แสดงให้เห็นถึงความแข็งแรงของร่างกายเลยนะฮะหลังจากที่ได้กินอาหารตามที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โหมันจะเป็นยังไงเนี่ยมาไปดูกันโหต่อยมวยเลยเพื่อนๆ
เนี่ย มันอยู่ที่อาหารจริงๆมันอยู่ที่การเปิดหูเปิดตา เปิดหูเปิดตาต่อย ได้มีแรงได้ก็ที่อาหารนั่นแหละ อาหารดีที่อย่าง อาหารดีที่อย่าง อาหารดีที่อย่างอาหารดีที่ อาหารดีที่อย่าง เห็นไหมอาหารดีที่อย่าง อาหารดีสักอย่าง นี่ครับ พูดว่าพูดเถอะ หนังสือเล่มนี้ พอท่านโพธิรักษ์ ยังวิจารณ์ว่า ผม เขียนได้เก่งกว่า เพราะท่านสิ เพราะ ผมเอา ของเก่า และของใหม่ เข้ามาได้ นี่ครับ เป็นหนังสือที่ พ่อท่านวิจารณ์ แล้วก็เป็น ครั้งแรกในชีวิตผม ที่พ่อท่านชื่นชม ผลงาน หนังสือเล่มนี้ชื่อว่าเปิดหูเปิดตาเรื่องอาหาร ฉบับ อาหารเปลี่ยนโลก แล้วก็อีกไม่นานนี้แหละ ผมก็จะจัด ไม่ใช่ผมนะครับผู้รู้ คณาจารย์ ในกรุงเทพ เขาจะจัดให้ผมพูด เรื่องสุขภาพโดยเฉพาะ หัวข้อชื่อว่าอาหารเปลี่ยนโลก เป็นงานใหญ่ครับ แล้วนี่ ไม่ใช่หน้าเดียวสองหน้าแต่310กว่าหน้า312หน้า ปิดท้ายข้างหลังว่าเสียทรัพย์ นับว่าเสียหาย เสียชื่อเสียง เสียหายมากกว่า เสียสุขภาพ ถือว่า เสีย ทั้งหมด เสียกระทั่งชีวิต เสียกระทั่งพี่น้องลูกเมีย หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือ เล่มเดียว ที่ หลุดออกมาจากวงจรน้ำเน่าสุขภาพแล้วสามารถเขียนออกมาที่ไม่มีการค้าการขาย แต่ผมต้องขายแพง ตามราคา500ขอโทษนะครับถ้าค่าส่งด้วยมัน500แต่ถ้าไม่รวมค่าส่งแล้ว459 บาทเพราะถ้าผมขายเล่มละ5 บาทหรือแจกฟรี มีใครล่ะ ที่จะซื้อ หรือแม้แต่ซื้อ มีใครล่ะที่จะอ่านเพราะมันของถูกคนไทยก็เป็นอย่างนี้แหละผมก็เป็นคนไทยที่ต้องขายเล่มนี้บอกว่ามันมีค่ามากนะครับ เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ออกมาหลายคนรับแล้วฮือฮาถึงกระโดดโลดเต้น แล้วบอกว่า คนที่สุขภาพ ไม่ดี คนที่ป่วยแม้ปฏิบัติธรรมมานานก็อย่ามาบอกเลยว่า บรรลุธรรม ครับขอบคุณครับ
โอ้ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปที่2นะครับเพื่อนๆโหถือว่าอาจารย์ที่แข็งแรงมากนะฮะต่อยมวยแบบโอ้โหแบบต่อยแบบรัวๆๆๆโดยที่ไม่หายใจเลยเหรอ แล้วแถมตอนที่แกพูดนะฮะก็จะมีอาการแบบหอบแค่นิดๆหน่อยๆนะฮะสำหรับคนที่อายุ 80 ต้นๆแล้วถือว่าแข็งแรงมากๆนะครับเพื่อนๆเพราะอย่างเราเนี่ยเกิดต่อยรัวๆอย่างนั้นนะฮะอย่างน้อยก็ไม่ต้องมีพักหายใจใช่ไหมฮะหอบบ้างเล็กน้อยใช่ไหมฮะแต่ดูอาจารย์เนี่ยแบบโอ้โหแบบค่อนข้างจะแข็งแรงมากๆฮะถือว่าสุดยอดจริงๆครับโอเคครับเอาเป็นว่านะฮะอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะฮะว่าช่องนี้นะครับเป็นช่องของพี่กอฟฟี่เองนะฮะไม่ใช่ช่องของอาจารย์นะฮะ และที่สำคัญเนี่ยการที่มา present โฆษณาตรงนี้เนี่ยพี่กอฟฟี่ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะฮะแต่ว่าหนังสือเล่มนี้ฮะมันเป็นของที่ดีจริงๆนะฮะพี่กอฟฟี่ก็เลยเอามาบอกต่อกันนะเพื่อนๆโอเคครับผมยังไงเอาเป็นว่าก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับเรื่องหนังสือเล่มนี้นะเพื่อนๆต้องขอย้ำนะฮะว่าเป็นหนังสือที่ดีมากๆฮะถ้าใครสนใจเนี่ยก็ติดต่อไปได้เลยครับผมโอเคครับสำหรับสกู๊ปเกี่ยวกับชีวิตของอาจารย์ไม้ร่มนะฮะก็ใกล้จะจบในเร็ววันนี้แล้วนะฮะและหลังจากที่จบสกู๊ปนี้นะฮะเราก็จะกลับสู่คอนเทนต์เดิมของเรานะฮะยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับผมโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กอฟฟี่ด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปลองติดตามรับชมนะฮะรับรองว่าน่าสนใจไม่แพ้กันแน่นอนฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไปแล้วผม